เดินก่อนไม่ได้เดิน
เมื่อเช้าก็เดินมาแล้วฮะ เมื่อวาน
เงียบว่ะ
อืม
ตอนแรกว่า background
ให้คนแก่ขึ้นกัน แล้วนะคะ ไปทาน breakfast
ไปยืนมานั่งใกล้ๆกันมุมเดิมอ่ะ
น่ารักมากค่ะ
โอเคงั้นไม่ต้อง
สวยงามไหว้คริสต์มาสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิวกัน
ไม่มีหมดเลยค่ะ ป้าไหวไม่มีป้าไหวเป็นฝรั่ง ป้าไหวเขาไม่กินอาหารไทยค่ะ คุณยายเอาอะไรครัวซองไหม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังนี้กัน บรรยากาศน่านั่งมากเลย
สีแดงนี่ไม่
จอมเทียนนี่จะเงียบเงียบเงียบกว่าหน่อย เพราะว่ามันจะ จะเลยไป
ลองพัทยาหน่อย
วันนี้เรามีเมนูอะไรคะ
แกงส้มชะอมกุ้ง แล้วก็ส้มตำไทย
อยู่หน้าหาด ครัว ทะเล เขากะโหลกค่ะ
จุดชมวิวนะครับ จนภัยนะครับนี่ โอ้ขึ้น ครับเหนือหมอกหลอกวันตัวนะครับนี่บริเวณ รถ โล เลปานบุรีนะจ๊ะสวยงาม360 องศาครับ สวัสดียามเช้านะครับ อาทิตย์ยังไม่มาครับ 14 ธันวาคม 2567 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ ปากน้ำปราณนะครับทะเล บรรยากาศดีทีเดียวนะครับแสง6 โมงเช้าแล้วครับผม ยืนพระสภา สวัสดียามเช้านะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปราณบุรีนะครับโอ้โห นี่ครับวิวทะเลยามเช้าของเรานะฮะอากาศดีมากเลยครับ เย็นสบาย นะฮะอากาศเย็นหนาวหนาวพอๆกับภาคเหนือแน่นอนครับรับประกันนะครับผม โอเคขอตัวไปล้างหน้าแปรงฟันกันครับ สวัสดียามเช้านะครับโอ้ ดีมากแก้วโต บรรยากาศริมทะเลนะครับนี่หาดสเต็กยังเหลือ นอนเล่นต่อสักพักได้นะครับ อนุญาตไปทานกาแฟกันนะจ๊ะ
คนที่ใช้สังเคราะห์แสงจริงๆแล้วนะคะ แต่หาตัวไม่เจอที่นี่ฟาร์มพงศกรสักอย่าง ที่เก็บ เครื่องมือช่างนะคะ นะคะ ประตูน้ำ ไทยปลาหมักด้วยนะคะ บรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ลืมถ่าย กับข้าวลืมจะกินแล้ว โอ้พี่เขาจัด
อันนี้หมูกระเทียมจัดจานสวยมากเลยนะคะ
นี่อันนี้อะไรนะ
อะไร
ผัดชา
ผัดชาหมูเหรอเนื้อ
ผัดชาเนื้อถูก